ไม่มีก็บ้าแล้ว เฮ้ย เดี๋ยวนะ อันนี้มัน monster ใน 99 คืนปะ มี map แบบนี้ด้วยเหรอ อ่ะ มาถึงก็ทำไงครับ มาถึงให้เริ่มเลยเหรอ อะไรวะ เดี๋ยวนะ เหมือนจะเคยเข้ามารอบนึง อุ้ย เริ่มแล้วครับ บรรยากาศ ช่วงแรกคือ บรรยากาศแบบใน map 99 คืนเลย อุ้ย มีเต็นท์มีอะไร เดี๋ยว <laughs> เฮ้ย ล็อกหลบ เฮ้ย มันไล่เพื่อนอยู่ เฮ้ย เรายังได้อยู่ เฮ้ย แม่งมาแล้ว มันมาแล้ว อยา เราเพิ่งเริ่มเล่นเอง มันจะไปวิ่งทันได้ยังไงปะ ทำการสุ่มตัว โอเค แล้วเราก็ได้เป็น เฮ้ย epic เลยนะ เมื่อกี้มันเขาเรียกว่าอะไรนะ สัตว์เลี้ยงเหรอ <chuckles> มันใส่ได้กี่ตัวเนี่ย ใส่ได้3ตัวครับ มาแล้วครับ สัตว์เลี้ยงของเรา ถัดมาด้านนี้ โอ้โห เดี๋ยวนะ มีอนิเมะด้วย <chuckles> อะไรกันวะน่ะ ก็มีการฟิตร่างกายครับ ทำให้วิ่งเร็วนะอันนี้ แล้วก็มีการกินด้วย นะ กินเพื่อเพิ่ม stamina ใช่ไหมเนี่ย และผมก็ได้ทำการวิ่งเอาไว้อยู่ประมาณ 20 นาทีครับ มันก็แจกตัว นี่ มาเลยแจกตัวฟรีครับผม เรื่องอะไรวะเนี่ย อนิเมะแหละเนี้ยใช่ไหม ทำการใส่เลยครับ 3 ตัว ไหนจ๊ะ อุ๊ย ตัวเล็กนิดเดียวเองนอน เอาแหละ เราก็ทำการแบบว่าฟิตร่างกายมาพอสมควรฮะ เดี๋ยวเราจะลองดูกันว่าเราจะไปได้ถึงไหนครับ ไปกันเลยครับ มาแล้ว ระดับที่2เมื่อกี้ยังไม่ผ่านครับผม ล็อกหลบปีศาจ อุ้ย ระดับ3แล้ว let's go สะพาน เฮ้ย มีของให้เก็บด้วย อะไรอะ เอ้า อ๋อ ก็คือ อ๋อ โอเค เข้าใจแล้ว มันจะค่อยๆหายไป จุดนี้เหมือนจะมี โอ้ มือปีศาจหล่นลงมานะ เราต้องรีบไป เฮ้ย ทันอยู่ เอาว่า อันดับ5แล้ว เชิงตึงว่ะ ข้างในเชิงตึงว่ะ เฮ้ย เฮ้ย เราหลบได้ปะ เฮ้ย หลบได้ ไปดิ โอ้โห แม่งวิ่งอย่างไว อันนี้ต้องหลบ หลบเป็นห้องๆเอา หลบเงี้ย แล้วมันมีขึ้นตรงนี้ฮะ Hero Event ได้โอกาสสุ่มเหรอ เอามาดิ แล้วเราก็ได้เป็น อุ้ยวูฟเวอรินนี่ได้ดูวูฟเวอรินมาใช้ speed ตอนนี้เราก็เพิ่มมา1เท่าแล้วประมาณตอนนี้มี 500,000 ครับ speed 500,000 นะ ผ่านผ่านผ่าน เฮ้ยเป็นไงเล่า ไอ้เจ้าตัวร้าย ต่อไปเป็นยังไงวะเนี่ยมองไม่ออกเลย อุ้ย ผมเจอกับอะไรตรงนี้ เดี๋ยว ไปไหนวะ What ใครทำอะไรเรา อุ้ยโอ้โหล็อกหลบล็อกหลบ stamina หมดเฮ้ยได้เดดพูล เอาว่าเทพนิยายพูระดับ 3% เรามาต่อกันที่ speed 1 ล้านครับ 1M แล้วก็ stamina 1M 2นะ ไป อันนี้มันเดินช้าใช่ป่ะโอเคเฮ้ยล็อกหลบล็อกหลบ ชิบหายตัน เฮ้ยเป็นไปได้อยู่เป็นไปได้อยู่เนี่ย มาเดินช้ามาเดินช้า นี่ป่ะนี่ป่ะเฮ้ยโหยในที่สุดผมก็ผ่านแล้วฮะ ไปถึงระดับที่8กันต่อ
ดูเหมือนจะเป็นบ้าน เป็นต้นไม้เป็นอะไรอะ อ๋อปีนปีนปีน
มีอะไรรอเราอยู่เหรอ ปึ๊บ กระโดด โอเค stamina หมด เดี๋ยวรอ heal ก่อนอุ้ยมัน heal ได้ด้วย
heal stamina ได้ด้วยนะ โอ้ยไลกีตาร์
อ้าว checkpoint
เดี๋ยวเรามากดอันนี้ไว้ดีกว่า
เราจะได้ warp มานี่ได้เหมือนจะเป็น phase สุดท้ายสินะ ไปดูกันว่าจะเจอกับอะไร เฮ้ยโอ้โหแม่ง โอ้โห stamina ลดโคตรไว กุญแจกุญแจ เก็บเก็บเก็บ อ้าวห้ามโดนกุญแจเหรอ stamina stamina ไปไปหนีหนีหนี
โอ้ยนิดเดียวเองอะ
กลับมากับ stamina 2เท่ากดหย่องๆนะ โอ๊ย โอ้โฮเฉียดเฮ้ย เดี๋ยวนะยังไม่หมดอีกเหรอ จุดที่9เอาแหละ ชิบหายแล้ว stamina หมด เกิดอะไรขึ้นกับเรา ก็ไม่มีเปล่า อ้าว ไม่มีก็บ้าแล้วเฮือ